สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube แอดทอนนะ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรเดินดีแล้วก็เป็นสูตรที่ผมใช้จริงนะครับแต่มันเป็นเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวผมใช้จริง3งวดใช้จริงตั้งแต่งวดปีที่แล้วเลยนะ สิ้นปีที่แล้วอะลงใช้จริงอะวันที่ 30/12/66 ได้456นะพอออก544มาครบเลย3ตัว วันที่2ได้ที่ลงจริงนะ901ก็ออก9799เข้ามาทั้ง2ตัว งวดที่3ที่ลงจริงก็คืองวดที่ผ่านมา ที่ผมใช้จริงนะฮะสมาชิกนะแต่ผมไปจับผิดนะครับ ไปจับสรุปผิดแค่นั้นเองผมใช้สูตรนี้แหละฮะ1 2 3ไปจับกับอะไร ไปจับกับอะไรวะ89มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ไปจับกับ89ก็มัน339กับ39มันออก36นะครับนะครับ ก็ ไปจับผิดฮะ ครับแต่สูตรนี้มันเข้าที่ใช้จริงนะครับ ก็มาตามต่อกันนะแต่กระดาษมันหมดฮะกระดาษมันหมด มันเขียนไปต่อไม่ได้ก็ผมก็มาเขียนนี่ฮะมาย้อนให้ดู แค่นี้เองนะฮะ1 2 3 4 5 6มาย้อนให้ดู6งวดนะฮะจากกระดาษเต็มหน้ากระดาษแผ่นแรกหมดไปแล้วอันนี้มาเขียนให้ใหม่นะครับแล้วก็มาเทียบชนกับสูตรวิ่งบนตัวเดียว นะครับสูตรวิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้ นะครับ ทำให้ดู ยังไม่ได้ลงนะทำให้ดูงวดที่ผ่านมาเห็นมันเข้าเดี๋ยวงวดนี้ผมก็มาลงให้ นะครับเดี๋ยวจะมาเทียบชนกับสูตรนี้ด้วยถ้าไม่ชนจับคู่เลยฮะ นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสูตรเก่าสูตรใหม่นะ2สูตรนะวิ่งบนตัวเดียวเน้นๆกับวิ่งบนใช้จริง3ตัวมา1ตัวนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ ช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะมาดูฮะ เดี๋ยวมาคำนวณสูตรวิ่งบน ตัวเดียวกันก่อนนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับงวดแรกนะสูตรได้เลข9ครับพอดอก990นะ9ฮะมาที่10นะ10กับ100บนนะถูกเป็นงวดที่1นะครับ ทำให้ดูเข้าจริงตามนี้นะสูตรนี้ นะครับงวดที่2ฮะสูตรได้เลข0ฮะผลออก097 0มาที่หลักร้อย ถูกงวดที่2เอาต่องวดที่3งวดที่3สูตรได้เลข5ตัวเดียวผลออก7 5 7ครับ5ก็ มาที่หลัก10ถูกงวดที่2เอ้ยถูกงวดที่3ครับ มาต่องวดที่4ฮะ วิ่งบนตัวเดียวเน้นๆได้เลข5ฮะ ดอก5 4 4ครับ5ครับ มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่4ครับ เดินต่อ งวดที่5เดินต่องวดที่5สูตรได้เลข7ครับดอก9 7 9นะครับ7ฮะมาที่ หลัก10บนอ่ะ ถูกฮะเป็นงวดที่5เดินต่องวดที่6ฮะงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข3ตัวเดียวฮะพอดอก0 6 3 3ฮะมาที่ หลักหน่วยฮะงวดที่ผ่านมาครับ ถูก อ่ะ ไปต่อกันงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนอ้าวไปดูนะสมาชิกนี่ครับวิธี ที่ทำไปไหนวะ เดี๋ยวนะฮะสมาชิกนะเออตายแล้ว โทษทีฮะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะผมดูโปรแกรมรันผมก็อ้าวลืม ใช่เปล่าวะ ใช่สูตรนี้ไหมนี่ เดี๋ยวโทษทีนะ ใช่สูตรนี้ไหม เนี่ยวันนี้ได้เลขหนึ่งเนี่ย905573 905573อ่ะใช่ฮะ905573วิธีทำ นะครับ E K K L U E E ก็คือหลัก10นะครับ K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  ก็คือหลัก10 3ตัวหน้า ครั้งที่1 2ครั้งเนี่ย K K L หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็ตัว U S T U อ่ะตัว U ก็คือหลัก หน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งอ่ะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข6คงที่นะครับอ่ะสูตรตามนี้เลยนะครับ ลืมเขียนสูตร <laughs> เอามาให้ดูเลยนะเป็นสูตรโปรแกรมรันนะผมทำไปดูก็เข้าตามนี้แหละนะ อ่ะ บวกกันดูฮะ0บวก4ก็ได้4 4 4ต้องใช้เลข8 8บวก3นะถ้าเลข1 1บวก4ก็ได้4เอ้ย1บวก4ก็ได้5 5บวก6นะครับ ลงท้ายเลข1ฮะที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยนะในเลข1นะวันนี้อ่ะ1ฮะสมาชิก มาหลักไหน1พิจารณาเอาฮะ นะครับได้เลข1นะครับ ใครชอบเลข1ค่อยจัดใครไม่ชอบมองผ่าน ส่วนตัวผมชอบแน่นอนนะเลข1 <laughs> งวดประจำวันที่ นะครับ 16/2/67 นะครับ1นะครับมาหรือไม่มานะครับ เอาไปดูไฮไลท์นะครับไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือ ทำไมสูตรนี้ทำไมไม่เรียกไฮไลท์เพราะมันเป็นเด่นตัวเดียวทำไมมาเอา เลขเด่น3ตัวนี้ไปเป็นไฮไลท์ก็หมายความว่าสูตรนี้มันจะเป็นสูตรใหม่ผมก็เลยไม่ให้เป็นไฮไลท์นะครับในคลิปนี้สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าผมก็เลยให้เป็นไฮไลท์ถึงจะ3ตัวแต่ผมใช้จริงมา3งวด นะครับ งวดที่ผ่านมาได้1 2 3อ่ะเขียนตัวเก่าก่อน กระดาษแผ่นเก่าก่อนครับ กระดาษแผ่นเก่าก็คือออก0 6 3เนี่ยฮะ3เนี่ยนะครับมาที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ก็คือกระดาษแผ่นเก่าอ่ะ นะครับกระดาษแผ่นเก่าอ่ะมาดูกระดาษแผ่นใหม่นะครับก็ตัวเดิมก็อันเดิมนั่นแหละฮะสมาชิกนะ มันออก0 6 3ครับก็คือ3วันที่ผ่านมา ตัวนี้เลย3ครับ ไฮไลท์ในคลิปนี้ครับ วันนี้ผมก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับจนกว่าจะหลุดนะครับ อ่ะ มาที่หลักหน่วยบนถูกฮะลงจริงให้3งวดถูกทั้ง3งวดเลยเอาไปดูฮะวิธีทำนะครับ เนี่ยวิธีทำง่ายไหมฮะ ง่ายๆเลยนะสมาชิกนะวิธีทำนะครับ นำหลัก10บนบวก9คงที่นะครับ ก็6บวก9นะลงท้ายเลข5ตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มเป็น1ก็ได้เลข6 6บวกเพิ่มเป็น1ก็จะได้เลข7นี่ฮะตามนี้เลยนะ บวก1บวก1นะครับ5 6 7ต้องมาตัวหนึ่งฮะที่3ตัวบนนะครับตามสูตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปจับ นะครับสูตรเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้สูตรนี้ได้5สูตรเก่านะครับได้5 6 7 5 6 7สูตรเก่า นะครับ งวดประจำสูตรนี้ลงให้จริงงวดที่4นะครับงวดประจำวันที่ 16/2/67 แต่มันเป็นเลข3ตัวนะครับ อาจจะเยอะหน่อยแต่ก็มาชัวร์ๆตามสูตรนะครับทีนี้5 6 7กับเลข1เนี่ยมันไม่ชนกันฉะนั้นเอา5 6 7มาจับกับเลข1นี้นะครับ ผมจะเอาสูตรนี้วางไว้ สูตรเลข1เนี่ยมันติดหลัก10ผมอยู่ผมจะเอา1อันนี้ติดหลักหน่วยนะครับอ่ะเอา1จับเลยฮะ จับชุดจับคู่ จับคู่ให้นะครับ จับคู่ชุด ครับ ก็จะจับได้นะครับ15 16 17เนี่ย3ชุดนี้นะฮะสมาชิกนะ3ชุดนี้งวดประจำวันที่ 16/2/67 นะครับ ตามนี้เลยนะฮะใครชอบ3ชุดนี้กอดไว้ให้แน่นๆนะครับผมจะนำ2สูตรนี้ นะครับมาจับชนให้นะครับนี่ฮะ15 16 17อ่ะใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ